ชึบ ใจร้อนใจร้อน การ์ดใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะฮะ วันนี้เรามาทำอะไรใช่ไหมฮะ ตอนแรกอะ patch ใหม่มาเนี่ยนะตั้งแต่วันที่อะไรแล้วเนี่ยหลายวันแล้ว คือผมอยู่ญี่ปุ่นเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับตอนแรกว่าจะไม่สุ่มการ์ด เพราะว่าเบื่อตรงที่เนี่ยครับผม เห็นไหมฮะ มันเอาการ์ดใหม่อะครับ มีโอกาสออกแค่ 35% แล้วการ์ดเก่าที่ผมมีทุกใบย้ำนะครับว่ามีทุกใบแล้วอะ 65% ในเวลาที่มันเนี่ยให้สุ่มอะแพงขึ้นตั้งเยอะ แบบโอ้โหโคตรเซ็งนะฮะ ไม่ชอบไม่ทำตู้แยกออกมาว้า <laughs> อย่างเงี้ย แต่น้องสาวทักว่ายังไงก็ต้องหยิบการ์ดออกมา เพราะอะไรเหรอครับ นี่ฮะ กดไปที่นี่ครับ การ์ดใหม่ มันเพิ่ม status พื้นฐาน ผมแบบโอ้โห คือบางคนอาจจะมองคิดว่ามันน้อยนะฮะ แต่ถามผมอะ 20 ใบเฉพาะสีฟ้าอย่างเดียวอะ เด็กผมบวก 16 เฮ้ย 16 จะบอกว่าไม่น้อยนะ นึกออกไหม เนี่ยผมบวก 7 ประดับเนี่ย แล้วก็เนี่ย ออฟแมวเป็นไพยอนเนี่ย 10 10 10 3 อัน ผมยังเพิ่งนี้เองเลย 3,070 แบบโอ้โห อยากได้สัก 4,000 นะเด็กเนี่ย จริงๆแล้ว <laughs> สายเก็บเลเวลอะเนาะ แล้วก็แบบตั้งเป้าหมายไปเรื่อยอะ ประเด็นคือ โอ้โห 10 ที คือคอนเทนต์คลิปนี้คือไม่ใช่การ์ดใหม่เนี่ย แล้วดูการ์ดใหม่แต่ละใบดิ มัน คือมันไม่ใช่ เราพูดยังไงดีอะ Final P จะเป็นนะผมก็เยอะแล้วอะ อ่ะ อันนี้ มันเป็น PVP อะ ไม่แน่นะ ต้องไปนั่งศึกษาเกี่ยวกับ monster สายต่างๆนิดนึง เผื่อแบบมีประโยชน์ ไป ถึงมันจะโอกาสน้อย แต่เราก็สุ่มนะครับ เราเป็นคนสุ่ม 10 ใบรวดทุกคลิปเสมอมานะครับ ไปย้อนดูที่ Halouis Home ได้นะฮะ ตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่ 90 มั้งใช่ไหม โก ดูดิ <laughs> ไอเนี่ย มีเต็มหัวเลย 3 ใบ การ์ดใหม่ใบที่ 1 การ์ดใหม่ใบที่ 2 นะฮะ การ์ดใหม่ใบที่ 3 การ์ดซ้ำใบที่ 4 เป็นการ์ดซ้ำใบที่ 2 แต่เป็นการ์ดใหม่ใบที่ 4 เนี่ย ออกการ์ดใหม่อยู่ 4 ใบ ซ้ำไปแล้ว 1 เนี่ย เอามาทำอะไรพวกเนี้ย โอ้โห อย่างเซ็ง ลองมาย่อยการ์ดที่ไม่ใช้ดูนะฮะ อ่ะ มาดูกันว่าผมเหลือกดสุ่มได้อีกไหม ได้กี่ที โอ้โห ใช้ 10,800 เพื่อจะสุ่ม 10 ครั้ง ตั้งเลขเล่นๆนะครับ 10,800 นะฮะ ใช่ป่ะ 10,800 ลบกับที่มีอยู่ 4,809 นะฮะ เหลือ 5,991 แปลว่าผมต้องซื้อเด็ก โอ้โห เขาซื้อกี่บาทวะ ดูราคาตลาดหน่อยนะครับ เหรียญอีเวนต์ป่ะ ใช่ 310 อีก 5,900 โอ้โห นี่แค่ 600 อ่ะ ยังหลักแสนเลยอ่ะ ถ้า 310 กดเท่าที่มีแล้วกัน <laughs> จริงๆมันเงินอีกเยอะเลย แต่แบบ เปลืองตังว่ะ เปลืองตังนะเนี่ย โอเค จบ หมดปัญหาครับ ขอให้ได้การ์ดใหม่เยอะๆแล้วกัน <laughs> นะครับ 10 ครั้งนะฮะ ขอการ์ดใหม่อีกสัก กี่ใบดีอะ เยอะๆหน่อยดิ ไป ลุย ย่อยการ์ดหมดตัวเลย แถมมีเงินหมดตัวอีกต่างหาก หมดเป็นล้านเลยนะครับ เจ็บไหมเนี่ย โคตรเจ็บ การ์ดใหม่ 3 ใบนะฮะ เฉลี่ยแล้วการ์ดใหม่ 3 ใบ แต่รอบนี้เปิดมานะ รู้สึกท้อ ไม่ซ้ำเลยนะฮะ โอ้โห แม่งตึงว่ะ ตึงจริง รอบนี้ตึงจริง เปรี้ยเลยนะฮะ ตึงเปรี้ยเลย เฮ้ย เอ้า การ์ดเก่าที่ยังไม่มีอีก การ์ดใหม่ดูตรงนี้แล้วกันนะ ได้มา3ใบนะฮะ ปึ๊บ กดข้างแรก ได้เด็กเท่าไหร่ เด็ก11 โอ้ย ได้เด็ก11เองนะครับ ที่เหลือคือ ซ้ำทั้งสิ้นนะฮะ โอ้โห จริงนะ ถ้าย่อยได้เท่าไหร่ 480 480 480 ไอ้ 480 หมดนะเว้ย 1 2 3 4 5 6 7 480คูณ7ก็ 3,600 นะ เราทีละใบดีกว่าเนาะ เอาที่เราไม่ใช้ก่อน เรามาสุ่มทีละใบบ้างนะครับ ทีละใบยัง 1,080 โห บอกเลยว่าแบบ งานนี้แบบตึงนะฮะ ตึง เอิร์ธไฟ กี เอ็นเพน อ่ะ เผื่อได้การ์ดใหม่ในใบเดียวบ้างนะ สุ่มแบบใบเดียวบ้างนะ เอ้า การ์ดใหม่มา ชึบ ใจร้อน ใจร้อน การ์ดใหม่ โอเค คุยรู้เรื่อง การ์ดใหม่นะฮะ อีก3ใบ อีก3ใบถึงจะ เนี่ยครับ ถึงจะได้ นะ มันท้อว่ะ ถึงจะได้ปลดอีกขั้นนะครับผม ไป การ์ดใหม่ ขอการ์ดใหม่ โอเค การ์ดใหม่ ไอ โอ้โห ก็ยังชั่ว แต่ได้ซ้ำไปยังจำไม่ได้จริงๆนะฮะ ยังครับ ยังไม่ซ้ำ ยังไม่ซ้ำนะฮะ เอาว่ะ <laughs> เหลือกี่ใบ เหลือ2ใบนะฮะ ย่อยจนหมดตัวแล้วเนี่ย ได้อีกใบสุดท้ายนะครับ ลันเป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับผม สุดทางของผมแล้ว การ์ดใหม่สวยๆ โอ้โห ซ้ำว่ะ ใช่ครับ ซ้ำ ย่อยได้600 เอ้า ยังได้อยู่ การ์ดใหม่ แต่เป็น เอ้า ไม่ได้แล้ว โอเคครับ ไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะ แล้วก็ไอ้นี่ครับ อีกอันหนึ่งที่ว่าจะทำคอนเทนต์นะฮะ ก็คือ เจ้านี่ครับ อยากสุ่มอันนี้ 50,000 ใจอยากได้อะไรเหรอครับ ชิ้นเดียวเลยครับ คือชิ้นนี้นะฮะ หวังว่าจะได้ทำนะฮะ ช่วงนี้งานเยอะ ก็ ขอติดไว้ก่อนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Halouis Home นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ